สภาล่มล้มสูตร500นะครับมันคือ หลักฐานตอกย้ำถึงการเมืองในยุค อำนาจ3ป.ตลอด8ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งไม่มีอะไรตรงไปตรงมานะครับจะเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมการต่อสู้การพลิกเกม การเมืองที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์กลเกมการแย่งชิงอำนาจ นี่คือผลลัพธ์ของการปฏิรูปการเมือง ที่พลเอกประยุทธ์ได้โม้เอาไว้มาตลอด8ปีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับตั้งสภาปฏิรูปการเมืองแก้ไขรัฐธรรมนูญทำนู่นทำนี่นี่คือสภาพปัจจุบันไม่ต้องวิเคราะห์เลยครับ มันคือเล่ห์เหลี่ยมมันคือการชิงไหวชิงพริบกันในทางการเมืองเท่าชิงอำนาจ กันในทางการเมืองอันนั้นแหละเพียงแต่ว่าจะอ่านกันออกไหม ว่าสิ่งที่3ป.กำลังทำอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับเขาทำไปด้วยจุดมุ่งหมายอะไร เวลาจะวิเคราะห์เวลาจะตีโจทย์อะไรเนี่ยนะฮะต้องนึกถึงความต้องการว่าใครจะได้ประโยชน์ก่อน ความต้องการของ3ป.ก็คือเขาไม่ได้เคยคิดที่จะวางมือนะครับ เขาต้องการควบคุมอำนาจ ในฝ่ายบริหารของประเทศนี้ต่อไป แต่ จะเป็นอำนาจจะเป็นนายกหรือไม่เป็นใครจะเป็นอะไรยังไงเนี่ย อันนี้มันเป็นเป้าหมายของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเป้าหมายคือเอาจริงๆนะครับตอนนี้ถามว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยากเลือกตั้งหรือเปล่า พลเอกประวิตรหรือพลเอกอนุพงศ์อยากเลือกตั้งหรือเปล่าถ้าถามผมโดยตรงนะผมว่าไม่ นะครับเอาเขาอยู่ในอำนาจเขาก็ได้อยู่อยู่แล้วนะจะไปเลือกตั้งให้มาเป็นทำไม แล้ว กระแสตอนนี้ ถ้าถามจาก ปากเจ้าตัวเขาก็ต้องบอกว่ากระแสเขาดี แต่โพลที่เขาไปทำกันหลังบ้านเนี่ยนะครับทั้งทหารเขาก็ทำ พรรคการเมืองเขาก็ทำเขาก็รู้อยู่แล้วว่ากระแสเขาไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมจริงเขาไม่อยากเลือกตั้ง นะเพียงแต่ว่าเอาละมันก็มีกระแสกดดันจากประชาชนจากกฎหมายจากรัฐธรรมนูญด้วยนะครับมันก็คงจะหลีกเลี่ยงลำบากแต่ถามใจเขาให้ผมเดาว่าไม่อยากเลือกตั้งไม่อยากอยู่ในอำนาจเหมือนกับใครนะอาจารย์เดชาแม่เซลบอกว่าอยู่ไปจนตายเลย นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอยู่ไปจนตายทีนี้เรามาพูดถึง การคว่ำสูตร500มันก็คงเป็นแค่ step หนึ่งแค่นั้นแหละไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะ คืออาจจะพูดเร็วๆนะครับหลังการเลือกตั้ง สภาประชาธิปัตย์หรือพรรคร่วมเขาก็รับปากกับประชาชนว่าจะแก้การเลือกตั้งจาก บัตรใบเดียวเป็นจัดสรรปันส่วนผสม ที่ทำให้เนี่ยได้สสปัดเศษอะไรแบบเนี้ยที่เขาพูดถึงพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยเต็มไปหมดแล้วก็กล้วยเต็มไปหมดเห็นไหม ต่อมาก็แก้รัฐธรรมนูญละบอกแกบัตรเลือกตั้ง2ใบนะก็จะหารร้อย เข้าสภาไปหารร้อยมาตลอดนะพรรคร่วมรัฐบาลในเกาหารร้อย บัตร2ใบอยู่ อยู่ๆฟังผมดีนะก่อนศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ มันก็มีรายงานข่าวออกมาจากทำเนียบรัฐบาลว่าสั่งให้เปลี่ยนเป็น500สั่งเปลี่ยนเป็น500มันก็แค่เกมเกมหนึ่งอะ เกมณตอนนั้นนะครับตอนนี้ไม่เกี่ยวแล้วสั่งจาก100มาเป็น500พวกพรรคเล็กก็ดีใจ ไม่รู้ว่าโดนหลอกใช้หรือเปล่า <laughs> พรรคเล็กก็ดีใจก็มาโหวตให้กับทางนายกโหวตให้กับรัฐมนตรีฝั่งรัฐบาลเห็นไหมโหวต จนบาดหมางกับผู้กองธรรมนัสจนผู้กองธรรมนัสก็เอาไลน์มาแฉบอกโอ้โหเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แค่กล้วยแล้วมันแลกกันยศถาบรรดาศักดิ์เห็นไหมครับ พรรคเล็กก็ดีใจเฮ้ยเอาสูตร500กูก็มีโอกาส ได้กลับมาเป็นสสอีกนะ ไม่รู้ว่าหลังบ้านขอบคุณมากครับเอาใจพรรคเล็กไปโหวตให้เสร็จปุ๊บ ผ่านมาปุ๊บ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  อ้าวอยู่ๆ พลิกกลับมาเป็น100เพราะว่าชัดเจนว่าเมื่อวานเนี่ย มีคนวางมีคนบงการนะครับไม่งั้นมันไม่หายกันไปอย่างพร้อมเพรียงนะพลังประชารัฐก็หายไปเกือบหมดคือไม่ว่าเพื่อไทยเขาไม่ได้นะครับ คนที่จะเป็นคะแนนเสียงกึ่งหนึ่งของสภาเนี่ยก็คือรัฐบาลไง ต่อให้เพื่อไทยก็ไม่เข้านะครับฝ่ายค้านก็ไม่เข้า ถ้ารัฐบาลเข้าอย่างพร้อมเพรียงมันก็เกินสบายสบายอยู่เหมือนกันมันก็เหมือนกับลงมติไม่ไว้วางใจนั่นแหละ นึกออกไหมครับ แต่พลังประชารัฐเนี่ยไม่อยู่ ก็เลยมีคนไปปล่อยข่าวเรื่องดีลลับ ผมถามจริงอ่ะไอ้ข่าวดีลลับเนี่ยใครได้ประโยชน์ บางคนจะบอกว่าเพื่อไทยได้ประโยชน์เหรอ โอ้โหแฟนคลับเขาจะเคืองหรือเปล่า เดี๋ยวหนีไปก้าวไกลนะ คนที่คนเสื้อแดงหรือว่าพี่น้องชาวบ้านเนี่ยเขาอาจจะเชียร์เพื่อไทยกระแสเขามาดีๆอยู่อ่ะ คุณผู้ชมเข้าใจไหมกระแสเขามาดีๆอยู่อ่ะอยู่ๆจะไปบอกว่าดีลลับ เฮ้ย แล้วเดี๋ยวกระแสที่กำลังมาดีๆเนี่ยนะแลนสไลด์เนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่แลนเอานะ จะไปดีลลับอะไร หรือฝั่งสามปอได้ประโยชน์หรือเปล่าเห็นไหมครับมัน ถามว่าปล่อยข่าวแบบนี้ใครได้ประโยชน์แล้วดีลลับกันจริงหรือเปล่า หรือสามปอเขาเป็นทหารนะครับคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ นะวันๆไอ้เขาก็โดนสอนมาเรื่องพวกนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่อง การได้เปรียบการลุกการชนะการทำทุกวิถีทางเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมจาก100มาเป็น500แล้วก็กลับมาเป็น100จนพรรคเล็กก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟนะ บอกว่าโหมันมี คนล่ำลือว่านายสั่งมา นายไหนโกรธนะแถลงข่าวเมื่อวานนี้เนี่ยจะยื่นขอเปิดประชุมสภานัดพิเศษเสาร์อาทิตย์เนี้ยชวนก็บอกว่ายาก นะเสาร์อาทิตย์นี้นี่วันหยุดด้วยนะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยคนก็สสลงพื้นที่หมดวันจันทร์ก็ประชุมสวหมดเวลาแล้ว ไม่ทันแล้วหมดเขตวันที่15เนี่ย สิงหาคมเนี่ยนะครับ จาก100มาเป็น500แล้วก็ พลิกกลับไปเป็น100 เห็นหรือยังว่า มันเป็นแค่กลอุบายกลเกมในแต่ละจังหวะ ที่ผู้มีอำนาจ เลือกเอามาใช้เป็น เครื่องมือ ในบางสถานการณ์ปั่นหัวพวกสสเนี่ย สำหรับผมนะผมเชื่อว่าทหารก็คือทหารโดยเฉพาะทหารระดับสูงนะครับเขาคิดว่าเขาเป็นอีกชนกลุ่มหนึ่งเป็นอีกคนกลุ่มหนึ่ง บรรดาศักดิ์อีกแบบหนึ่ง เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องมา อยู่ เขาเรียกว่าอะไรใกล้ชิดโอ้โหเป็นพี่เป็นน้องกับนักการเมืองผมว่าไม่ใช่ ก็เหมือนกับสิ่งที่พลเอกอนุพงษ์แสดงออกมาโดยตลอดไงเขาไม่อยากไปใกล้ชิดเขาถือตัวเขาเป็นทหารนะพลเอกประยุทธ์ก็พอๆกันนะแต่พลเอกประวิตรเนี่ยเขาจะมีความเป็นนั่นหน่อยนะ friendly หน่อยนะเป็นคุณลุงอะไรนี้หน่อยนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้กลับมาที่มีแนวโน้มมันจะกลับมาที่สูตรร้อย อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เดี๋ยวทำไปทำมาไม่รู้ว่าวางแผนกันไว้แล้วหรือเปล่าจะร้อยใช่ไหมเดี๋ยววุ่นวายไอ้นี่ตีรวนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญศาลก็ตัดสินลงมาว่าร้อยก็ไม่ได้500ก็ไม่ได้สุดท้ายไม่ได้สักอย่าง สุดท้ายกลับไปใช้ของเก่า <laughs> คุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือมันยังไม่จบหรอก ถ้าบ้านเรามันเป็นการเมืองปกติเล่นกันตามเกมนะครับแพ้ชนะก็ว่าไปตามระบบเปิดหน้าให้ประชาชนเห็นจบนะครับ แต่การเมืองบ้านเราเนี่ยเขี้ยวลากดินอยู่แล้วยิ่งมาอยู่ในยุคไปผสมพันธุ์กับกองทัพ ทหารสามปออีกนะครับ ยิ่งไปกันใหญ่ลึกลับซับซ้อนไม่ตรงไปตรงมาทั้งนั้นน่ะ วันนี้ก็แค่ฉากฉากหนึ่งนั้นแหละครับยังไม่ใช่ฉากสุดท้าย นะ เดี๋ยวไปยื่นศาลศาลบอกสูตรร้อยก็ไม่ได้สูตร500ก็ไม่ได้เอาไม่ทันละพอไม่ทันปุ๊บแม่งก็ไม่มีกฎหมายพอไม่มีกฎหมายก็ไม่ได้เลือกตั้งหรือเปล่าหรือถ้าจะเลือกตั้งก็จะเอากฎหมายเก่ามาสุดท้ายก็เอาของเดิมมาเลือกอยู่ดี อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับไอ้ที่ผมวิเคราะห์นี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มองเนี่ยมันต้องมองเป้าหมายให้ชัดก่อนว่า ไอ้คนอยู่ในเกมเขาต้องการอะไร สามปอเขาต้องการอยู่ในอำนาจต่อ ส่วนข่าวที่ดีลลับ แน่ใจเลยว่า เพื่อไทยจะได้ประโยชน์จากข่าวแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการเมืองอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต่างฝ่ายต่างกำลังพยายามแย่งชิงอำนาจ มันก็จะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองคว้าชัยชนะครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบและต้องการสนับสนุนยุคลแล้วก็ทีมงานยุคลแล้วก็ทีมข่าว Easy News นะครับวันนี้ผมมีเมนูเด็ดจากภาคเหนือและก็เป็นสูตรต้นตำรับจากอำเภอปัวจังหวัดน่านอีกเช่นเดิมนะครับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนั่นก็คือแกงฮังเลครับแกงฮังเลน้ำหนัก 350 กรัมนะครับเราส่งไปในกล่องที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะครับพร้อมกับมีถุงรักษาความร้อนแล้วก็รักษาความเย็นนะครับใส่แกงฮังเลเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ปิดมิดชิดก่อนที่จะบรรจุเข้าไปในกล่องคุณผู้ชมหากว่าซื้อเข้าไปเนี่ยนะครับก็สามารถแกะแล้วก็เทลงไปในกล่องเข้าไมโครเวฟหรือจะเอาไปอุ่นในหม้อในกระทะได้หมดเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้เคย ทานมาบ้างหรือไม่สำหรับแกงฮังเลนี่เป็นสูตรแกงฮังเลบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับ1ชุดเราขายแค่เพียง195 บาทนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือเป็นอย่างมากครับหากว่าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับจะอยู่ด้านล่างคลิปคุณผู้ชมครับจะอยู่ด้านล่างกดเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็บอกกับทีมงานได้เลยนะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็เข้าไปใน inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความของเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้บอกกับทีมงานเข้าไปว่าต้องการแกงฮังเลหรือจะเอาแหนมเอาไส้อั่วก็บอกตรงนั้นได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับหรือถ้าทำไม่เป็นจริงๆก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาข้างล่าง คลิปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าพิมพ์ว่าสนใจมันอาจจะช้าหน่อยเนื่องจากว่ามันจะไปปนกับคอมเมนต์ที่คนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองนะครับเอาชัวร์นะครับ สั่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็สั่งซื้อบอกว่าสนใจสนใจสนใจได้เลยนะครับหรือไม่เข้าไปในกล่องข้อความหรือว่า inbox เพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลได้เลยนะครับแกงฮังเลนั้นผมตั้งใจทำเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นอาหารที่พูดตามตรงนะครับผมชอบรับประทาน ที่สุดแล้วนะครับรสชาติดีกลมกล่อมไม่เหมือนใครเป็นสูตรต้นตำรับจากภาคเหนือเป็นอาหารเหนือนะครับหากคุณผู้ชมเคยทานพวกแหนมพวกไส้อั่วไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวทอดแล้วชื่นชมว่าอร่อยมากเลยนะครับทั้งหมดนั้นนะเป็นสูตรของเมืองน่านนะครับสูตรของอำเภอปัวจังหวัดน่านล้วนๆและแกงฮังเลนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักย้ำอีกครั้ง350 กรัมเราขายอยู่ที่195 บาทนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถสั่งซื้อและที่สำคัญรายได้นะครับเอามาช่วยสนับสนุนการทำงานของทีมข่าวและเมื่อมีเวลาหรือว่าพอมีรายได้ที่ พอเหลือเนี่ยนะครับสำหรับการทำข่าวแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมผ่านทีมงานรถข่าวปันสุขนะครับเป็นระยะระยะแล้วก็จะได้รายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับสื่อแบบยุคลบางครั้ง การพูดการจาสปอนเซอร์ก็ไม่อยากที่จะเข้ามาสนับสนุนสักเท่าไหร่เพราะว่าเราค่อนข้างชัดเจนนะครับเราไม่ลีลานะครับอันไหนที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็จัดหนักจัดเต็มเรียกร้องมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพลักษณ์ในแง่ของโฆษณามันก็ค่อนข้างจะมีปัญหา เราก็เลยต้องยืนหยัดหาเงินมาเลี้ยงดูตนเองเลี้ยงดูทีมงานซึ่งมีหลายสิบชีวิตนะครับทุกคนต้องกินต้องใช้การจะออกไปทำข่าวมันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งน้ำมันอุปกรณ์รถราอะไรเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีค่าใช้จ่ายหลายแสนบาทอันนี้ก็ต้องนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกนะครับผมก็เลยหาของดีๆเด็ดๆนะครับทั้งแหนมไส้อั่วเนื้อหมูแดดเดียวน้ำพริกแคบหมูหรือแม้กระทั่งเมี่ยงคำนะครับที่เป็นสินค้าล่าสุดแล้วก็ตอนนี้มีแกงฮังเลนะครับ แพ็คสวยงามนะครับสะอาดสวยงาม ชุดละ195 บาทนะครับแพ็คแล้วก็ห่อซ้ำอย่างดีเลยถ้าคุณผู้ชมอยากลิ้มลองเมนูเด็ดสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านลองสั่งซื้อเข้ามาดูครับ